สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมานำเสนอเรื่อง ลัทธิโพสต์โมเดิร์นอาร์ต ความเป็นมาของลัทธิโพสต์โมเดิร์นอาร์ต ผู้เขียนสองคนเป็นเครื่องมือในการสร้างคำว่า ลัทธิหลังสมัยใหม่ หนึ่งคือชาร์ล เจนต์ กับเรียงความของเขา การเพิ่มขึ้นของสถาปัตยกรรมหลังสมัยใหม่ และประการที่สอง ฌองฟรานซัว ไลโอตาร์ด กับข้อความ ลา คอนดิชัน โพสต์โมเดิร์นนิสต์ แม้ว่างานเขียนเหล่านี้จะมีคำว่า โพสต์โมเดิร์นนิสต์ แต่ก็ต้องเน้นอีกครั้ง ณ จุดนี้ว่าศิลปะหลังสมัยใหม่ไม่สามารถจำกัดได้เพียงสไตล์หรือทฤษฎีเดียว ค่อนข้างรูปแบบศิลปะจำนวนมากถือว่าเป็นหลังสมัยใหม่ เหล่านี้รวมถึงศิลปะป๊อป ศิลปะแนวคิด นีโอการแสดงออก ศิลปะสตรีนิยม หรือศิลปะของศิลปินหนุ่มอังกฤษประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จีน ฟรองซัว ลีโอตาร์ด และนักทฤษฎีอื่น ๆ ได้กำหนดลักษณะต่อไปนี้สำหรับลัทธิหลังสมัยใหม่ ประการแรก การเคลื่อนไหวทางศิลปะถือเป็นการเคลื่อนไหวที่ปฏิเสธความเชื่อที่ไม่สั่นคลอนของความทันสมัยในความคืบหน้า ซึ่งถูกนำมาทำให้เสื่อมเสียโดยการเมืองเผด็จการในศตวรรษที่ ยี่สิบ ลักษณะสำคัญประการที่สองคือข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของความเป็นจริงที่เข้าใจได้อย่างเป็นกลาง ดังนั้นแนวคิดสำคัญของลัทธิหลังสมัยใหม่จึงเรียกว่าพหุพจน์ ตามความคิดหลังสมัยใหม่ ความรู้และการรับรู้ทั้งหมดอยู่ภายใต้ความสัมพันธ์ สิ่งนี้แสดงออกในงานศิลปะผ่านการวิพากษ์วิจารณ์ ความสงสัย และการประชด สำหรับศิลปินหลายคน งานเขียนของนักปรัชญาชาวฝรั่งเศส แจ็กเกส ลากัน สร้างหลักฐานทางปรัชญาที่สำคัญ ความหมายของลัทธิโพสต์โมเดิร์นอาร์ต หมายถึงศิลปะร่วมสมัยหลากหลายประเภทที่สร้างขึ้นตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นไป จุดเด่นของศิลปะยุคหลังสมัยใหม่ คือการปฏิเสธสุนทรียศาสตร์ที่บรรพบุรุษศิลปะสมัยใหม่ หนึ่งในค่านิยมที่ถูกปฏิเสธเหล่านี้คือความคิดที่ว่าศิลปะเป็นสิ่งที่พิเศษซึ่งควรยกระดับจากรสชาติยอดนิยมตรงกับแพ้ของพัฒนา เทคโนโลยีใหม่ หลังสมัยใหม่ ได้นำไปสู่เกือบห้าทศวรรษของการทดลองศิลปะกับสื่อใหม่และรูปแบบศิลปะใหม่ รวมทั้งศิลปะแนวคิด ประเภทต่าง ๆ ของศิลปะการแสดง และศิลปะการติดตั้ง เช่นเดียวกับการเคลื่อนไหวคอมพิวเตอร์ช่วยเช่น ดีคอนสตรัคติวิซึม และศิลปะการฉาย การใช้รูปแบบใหม่เหล่านี้ ศิลปินยุคหลังสมัยใหม่ได้ขยายคำจำกัดความของศิลปะไปยังจุดที่เกือบอะไรไป เอกลักษณ์ของลัทธิโพสต์โมเดิร์นอาร์ต ลัทธิหลังสมัยใหม่มีความโดดเด่นด้วยการตั้งคำถามเกี่ยวกับการเล่าเรื่อง หลักที่โอบกอดในช่วงเวลาสมัยใหม่ที่สำคัญที่สุดคือความคิดที่ว่าความก้าวหน้าทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยี เป็นบวกด้วยการปฏิเสธการเล่าเรื่องดังกล่าว นักโพสต์สมัยใหม่ปฏิเสธความคิดที่ว่าความรู้หรือประวัติศาสตร์สามารถครอบคลุมในทฤษฎีรวมโอบกอดแทนท้องถิ่นที่เกิดขึ้นและชั่วคราว เรื่องเล่าอื่น ๆ ที่ถูกปฏิเสธโดยนักโพสต์สมัยใหม่ รวมถึงแนวคิดของการพัฒนาศิลปะที่มุ่งเน้นเป้าหมายความคิดที่ว่าผู้ชายเท่านั้นที่เป็นอัจฉริยะทางศิลปะ และสมมติฐานอาณานิคมว่าเผ่าพันธุ์ที่ไม่ใช่สีขาวด้อยกว่า ดังนั้นศิลปะสตรีนิยมและศิลปะชนกลุ่มน้อยที่ท้าทายวิธีคิดแคนโนนิคอลมักจะรวมอยู่ในเกณฑ์ของลัทธิหลังสมัยใหม่ หรือถูกมองว่าเป็นตัวแทนของมัน เอกลักษณ์ของลัทธิโพสต์โมเดิร์นอาร์ต ลัทธิหลังสมัยใหม่มีความโดดเด่นด้วยการตั้งคำถามเกี่ยวกับการเล่าเรื่อง หลักที่โอบกอดในช่วงเวลาสมัยใหม่ที่สำคัญที่สุดคือความคิดที่ว่าความก้าวหน้าทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยี เป็นบวกด้วยการปฏิเสธการเล่าเรื่องดังกล่าว นักโพสต์สมัยใหม่ปฏิเสธความคิดที่ว่าความรู้หรือประวัติศาสตร์สามารถครอบคลุมในทฤษฎีรวมโอบกอดแทนท้องถิ่นที่เกิดขึ้นและชั่วคราว เรื่องเล่าอื่น ๆ ที่ถูกปฏิเสธโดยนักโพสต์สมัยใหม่ รวมถึงแนวคิดของการพัฒนาศิลปะที่มุ่งเน้นเป้าหมายความคิดที่ว่าผู้ชายเท่านั้นที่เป็นอัจฉริยะทางศิลปะ และสมมติฐานอาณานิคมว่าเผ่าพันธุ์ที่ไม่ใช่สีขาวด้อยกว่า ดังนั้นศิลปะสตรีนิยมและศิลปะชนกลุ่มน้อยที่ท้าทายวิธีคิดแคนโนนิคอลมักจะรวมอยู่ในเกณฑ์ของลัทธิหลังสมัยใหม่ หรือถูกมองว่าเป็นตัวแทนของมัน ลัทธิหลังสมัยใหม่คว่ำความคิดที่ว่ามีความหมายอย่างหนึ่งโดยธรรมชาติต่องานศิลปะหรือความหมายนี้ถูกกำหนดโดยศิลปินในช่วงเวลาของการสร้างแต่ผู้ชมกลับกลายเป็นตัวกำหนดความหมายที่สำคัญแม้จะได้รับอนุญาตจากศิลปินบางคนให้มีส่วนร่วมในงานเช่นในกรณีของผลงานบางอย่างศิลปินคนอื่นๆก้าวต่อไปโดยการสร้างผลงานที่มีการแทรกแซงของผู้ชมเพื่อสร้างและหรือทำให้เสร็จ ดาดาสำเร็จรูปมีอิทธิพลอย่างเห็นได้ชัดต่อลัทธิหลังสมัยใหม่ในการตั้งคำถามเกี่ยวกับความถูกต้องและความคิดริเริ่ม เมื่อรวมกับความคิดของการจัดสรรลัทธิหลังสมัยใหม่มักนำการบ่อนทำลายความคิดริเริ่มไปยังจุดที่ละเมิดลิขสิทธิ์แม้ในการใช้ภาพถ่ายที่มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลยกับต้นฉบับ ศิลปินผู้ให้กำเนิดลัทธิโพสต์โมเดิร์นอาร์ต เป็นที่เข้าใจกันว่าโพสต์โมเดิร์นนิสม์เป็นปรากฏขึ้นครั้งแรกในงานเขียนชื่อ อาร์คิเท็กเจอร์แอนด์เดอะสปิริตออฟแมน ของโจเซฟ ฮัดนอต ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อมาอีกยี่สิบปีให้หลัง ซาร์เจนท์ช่วยทำให้แพร่หลายออกไป จนกระทั่งในปลายคริสตทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นักวิจารณ์ศิลปะเริ่มใช้คำคำนี้บ่อยขึ้นเรื่อยๆจนเป็นปกติ ในตอนนั้นคำว่าโพสต์โมเดิร์นยังคลุมเครืออยู่มาก แต่โดยมากแล้วบ่งบอกถึงการต่อต้านลัทธิหลังสมัยใหม่ ศิลปินสมาชิกในลัทธิโพสต์โมเดิร์นอาร์ต แอนดี้ วอร์ฮอลเป็นนักวาดภาพประกอบเชิงพาณิชย์ที่ประสบความสำเร็จและได้รับค่าตอบแทนสูงที่สุดในนิวยอร์ก ก่อนที่เขาจะเริ่มสร้างงานศิลปะที่ถูกกำหนดไว้สำหรับแกลเลอรี่อย่างไรก็ตาม ภาพที่พิมพ์ของเขาของแมริลีน มอนโร กระป๋องซุป และเรื่องราวหนังสือพิมพ์ที่น่าตื่นเต้น กลายเป็นคำพ้องความหมายอย่างรวดเร็วกับป๊อปอาร์ต เขาโผล่ออกมาจากความยากจนและความคลุมเครือของครอบครัวผู้อพยพชาวยุโรปตะวันออกในพิตต์สเบิร์กเพื่อกลายเป็นแม่เหล็กที่มีเสน่ห์สำหรับโบฮีเมียนนิวยอร์กและในที่สุดก็หาสถานที่ในแวดวงของไฮโซไซตี้ สำหรับการขึ้นของเขาจำนวนมากสะท้อนให้เห็นถึงหนึ่งในความทะเยอทะยานของป๊อปอาร์ตเพื่อนำสไตล์และวิชายอดนิยมมาสร้างร้านเสริมสวยสุดพิเศษของศิลปะชั้นสูง ความสำเร็จในการสวมมงกุฎของเขาคือการยกระดับบุคลิกภาพของเขาเองให้อยู่ในระดับไอคอนยอดนิยมซึ่งเป็นตัวแทนของชื่อเสียงและคนดังรูปแบบใหม่สำหรับศิลปินที่ดี แอนเซป คีเฟอร์ อนุสาวรีย์ของแอนเซป คีเฟอร์ มักเป็นผืนผ้าใบที่เผชิญหน้ากันกำลังก้าวล้ำในช่วงเวลาที่ภาพวาดได้รับการพิจารณาว่าตายทั้งหมด แต่ตายเป็นสื่อ ศิลปินเป็นที่รู้จักมากที่สุดในเรื่องของเขาที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และตำนานของเยอรมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับความหายนะ งานเหล่านี้บังคับให้ร่วมสมัยของเขาจัดการกับอดีตของเยอรมันในยุคที่การยอมรับลัทธินาซีเป็นข้อห้าม คีเฟอร์รวมอิมพาสโตหนักและวัสดุแปลกๆไว้ในชิ้นส่วนของเขา เช่น ตะกั่วเศษแก้ว ดอกไม้แห้ง และเส้นหญ้าแห้ง ซึ่งส่วนใหญ่อ้างอิงแง่มุมต่างๆ ของประวัติศาสตร์และตำนานเยอรมันและอื่นๆ ได้รับอิทธิพลจากร่วมสมัยของเขา โจเซฟ บิวและจอร์จ เบลิส เช่นเดียวกับแนวโน้มหลังการปฏิวัติ ในการแสดงออกเชิงนามธรรมและศิลปะแนวความคิดคีเฟอร์ ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวของนีโอเอ็กเพรสชันนิสต์ ซึ่งแตกต่างจากความเรียบง่ายและนามธรรม เพื่อพัฒนาภาษาตัวแทนและสัญลักษณ์ใหม่
เจฟฟ์ คูนส์ได้รับบันดาลใจจากของใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงของเล่นเด็ก ตัวการ์ตูน ตุ๊กตาพอร์ซเลน และของตกแต่งปาร์ตี้ แคมเปญโฆษณาที่เหมาะสมของคูนส์และสินค้าอุปโภคบริโภคเหมือนกัน ในการทำเช่นนั้น เขาเริ่มต้นจากการจินตนาการเกี่ยวกับบทบาทของวัตถุในชีวิตของเราและการบริโภคของสังคมโดยรวม หลายชิ้นของเขาดูราคาถูก แต่มีราคาแพง การกลับตัวของตรรกะทางเศรษฐกิจที่แยบยลซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ของเขา แทนที่จะรุกรานคนโง่ ศิลปะคูนส์ได้ท้าทายนักสะสมชั้นนำเพื่อแก้ไขความคิดของพวกเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นวิจิตรศิลป์ กลยุทธ์ของการตลาดนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก และผลงานของเขารวบรวม ราคาสูงสุดของศิลปินที่มีชีวิตการจากไปที่สำคัญของอุดมคติสมัยใหม่ของวิสัยทัศน์ที่เข้าใจผิด คูนส์คือผู้ต่อต้านความทันสมัย ผู้ที่ชื่นชอบฝูงชนที่กล้าหาญและประกาศตัวเองเป็นโปรโมเตอร์ตัวยงของงานของเขาเอง สิ่งนี้ทำให้เขาเป็นบุคคลที่มีความแตกต่างมากในโลกศิลปะ และเขาได้วิพากษ์วิจารณ์คิดธรรมชาติที่หยาบคายของศิลปะของเขาและการคัดค้านของผู้หญิงในหลายชิ้นของเขา มาริลิน ดิปติชงานศิลปะมาริลิน ดิปติชสามารถอธิบายได้ว่าเป็นศิลปะหลังสมัยใหม่ด้วยเหตุผลประการ แอนดี้ วอร์ฮอลที่เล่นสนุกสุนทรีศาสตร์ที่เป็นเรื่องปกติสำหรับอุตสาหกรรมโฆษณา และนั่นเป็นเรื่องปกติสำหรับศิลปะของวอร์ฮอล เช่น งานศิลปะและเทคนิควอร์ฮอลยังทำให้เรานึกถึงการพิมพ์หนังสือพิมพ์ การใช้ทุกสิ่งที่อยู่ในดิปติชของศิลปินท้าทายรูปแบบคลาสสิกของการเป็นตัวแทนที่รู้จักกันจากศิลปะสมัยใหม่ วาม องค์ประกอบของงานวามมาจากแผงที่สร้างขึ้นโดยศิลปินโนวิก นี่คือส่วนหนึ่งของการ์ตูนออลอเมริกันบุรุษแห่งสงคราม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ในศิลปะหลังสมัยใหม่ยังมีการอภิปรายซ้ำๆเกี่ยวกับสงครามครั้งที่สองที่ผู้คนประสบในศตวรรษที่ยี่สิบ ผลงานของรอย ลิกเทนสไตน์ไม่ใช่การเผชิญหน้ากับสงครามโลกครั้งที่สองอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม การเลือกวาดลวดลายและการนำเสนอในสุนทรีศาสตร์ป๊อปสามารถตีความได้ว่าเป็นความเห็นที่น่าขันเกี่ยวกับการยกย่องสงคราม เก้าอี้หนึ่งและสามตัว ผลงานของเขา หนึ่งและสามเก้าอี้โจเซฟ ยังตอบสนองต่อสมมติฐานของศิลปินในสมัยว่างานศิลปะจะต้องเป็นวัตถุเสมอสำหรับความคิดอยู่เหนืองานศิลปะเป็นวัตถุ ในแง่ที่เก้าอี้หนึ่งและสามตัวยังสามารถอ่านเป็นความเห็นที่สำคัญเกี่ยวกับความคิดของความจริงสากล ม้วนหนังสือภายในเห็นได้ชัดว่าการแสดงของโคโรลี ชเนมานถูกกำกับที่นี่กับความคิดคลาสสิกทั้งหมดของศิลปะและวัฒนธรรมขั้นสูงซึ่งยังคงมีอยู่ในช่วงกลางศตวรรษที่ยี่สิบ การแสดงเป็นการกระทำของสตรีนิยมที่ถามความหมายและการนำเสนอแบบคลาสสิกของร่างกายหญิงด้วยการแสดงหนังสือของชนีมันเกี่ยวกับศิลปินเซซาน เคโรลิสไนส์มันยังเป็นเปิดใจให้ความทันสมัยอย่างเปิดเผยที่เนื่องจากปูเซซานเป็นบุคคลสำคัญในการวาดภาพสมัยใหม่